3 ราศีระวังเงินในกระเป๋าของคุณไว้ให้ดี มีเกณฑ์จะเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง คือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมการเงินมีคนเข้ามาขอให้ช่วยเยอะ เพราะเขาเห็นว่าคุณใจดีพอที่จะช่วยได้ ราศีพฤษภการเงินระวังถูกหลอกให้เสียเงินแบบไม่สมควร อย่าหลงคารมใครมากเกินไป ราศีตุลการเงินระวังรายจ่ายหมดไปกับเรื่องที่ไม่สมควรจ่ายเยอะมาก แถมเลี่ยงก็ไม่ได้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงที่ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665